โอ้
เราว่าเราจะเอาไม้มาใส่ที่นี่
เป็นได้หมักทั่วนี่เนาะ
โอ้ย
แซ่บบ่แซ่บบ่ฮู้บ่แต่ว่าเป็นเนาะตามนี่เนาะ
สิเป็น
<laughs> เอ้ยพี่น้องเอ้ย เป็นหมากเรียบร้อยพี่น้องเนาะ กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดกูสู่สู่คนสู่หม่องสู่บอนเนาะพี่น้องเนาะ มาพ่อมาเจอกับบ่ยาวในตอนช่วง อ่า แรงกับบ่แรงปานใดพี่น้องเนาะก็แรงเติบอยู่ ในอยู่ในช่วงสี่โมง กว่าๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ รอทางประธานป้องเพิ่นกับประธานได้มาพี่น้องเอ้ยเนาะ มานี่บ่ยาวมากับประธานป้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าเพิ่นไปเอา ไปเอาหวานอหย่างของเพิ่นกับบ่ฮู้พี่น้องเอ้ย <laughs> ไปเอาบ้านอ่าอหยัง อยู่สวรรค์เพิ่นว่าซั่นให้บ่ยาวมาถ่ายพี่เด้อว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ เอ้าโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่ว่า สำหรับคลิปนี้ มาเบิ่งเครื่องสร้างของน้องปูปลาก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ยบ่ยาวก็ลืมไม้กันสั่นอยู่ฮ้านแม่มิกปูพี่น้องเอ้ยจับเอามันก็จะสั่นๆหน่อยเด้อพี่น้องเด้อไป เบิ่งเฮือนเบิ่งซ่านเพิ่นฮอดขั้นตอนใดแล้วพี่น้องเนาะ โอ้ เป็นพวกอันนี้ก็มาเบิดแต่ตัวเนาะอ่า ดินบล็อก ปูนเนาะ ทรายก็มีแล้วนี่ โอ้คักเอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ อ๋อวงกบก็มาแล้วเนาะ อ่า โอ้เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปมาเบิ่งก่อนพี่น้อง มาเยี่ยมมายามทั้งไปเพนก่อน บ่อยู่ช่ำจักบ่จักบ่สิเป็นกะ สบายดี ใช่อันแม่บ่อยู่บ่
โอ้โหเสียสิ
เอ้ยแล้วขี่รถถีบไปใส่
ไม่เห็น ออกไปซื้อกาแฟไปปะ
คือขี่รถถีบย่อยๆมาแล้วบัด ไปจั่งใด
โอ้โหจ้ะ
โอ้ ล้างถ้วยบ่ดุ
โอ้ย
เออ
ตายแต่เนาะ
แล้วสิขุดเฮ็ดหยังนี่นะ
นี่บอก โอ้โหนั่น เนี่ย เราว่าจะเอาใหม่บอก
สิ สิปลูกหยังอ๋อบักถั่วเป็นแล้วนี่
โอ้ยหนาเรียบร้อย
โอ้
เราว่าเราจะเอาใหม่มาใส่ที่นี่
เป็นแล้วบักถั่วนี่เนาะ
โอ้ย
หมากยาวขาลาดอยู่พี่น้องเอ้ย
เอาที่ได้หัวยาว
ฮะ บ่กล้าได้แต่บ่รัดเนาะห้ามปิดเลยหวย
โดยนะใส่ปุ๋ยอยู่บ้านนี่เดี๋ยวเดี๋ยวหรอกเนี่ยมาเมื่อไหร่ทาง
เอ อ
ตามสู่กิน
โอ้
มาเมื่อไหร่
มื้อหน้ามื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ก็มาตำให้น้าบ่าวกินเด้อ
โดย
ปูปลาตำเป็นบ่
เป็นอยู่
แซ่บบ่ฮู้เจ้า
โดย
แซ่บบ่แซ่บบ่ฮู้บ่แต่ว่าเป็นเนาะตำนี่เนาะ
โดย คือเป็น
<laughs> เอ้ยพี่น้องเอ้ย เป็นหมากเรียบร้อยพี่น้องเนาะเออ
มือต้นมาใส่ปุ๋ยนะซีมก็ลูกเหิม
อันนี้นะ
เหิมคนละหมากมาเมื่อไง
นี่แหละพี่น้องเอ้ยอันนี้ใช้
บ่อยากบ่อยากอยากชิม
บ่กล้าแล้วเพิ่นเอาเพิ่นใส่ปุ๋ยเนาะ
โดย
เอ่อเอามามื้อหน้าพุ่นแหละแล้วตำแล้ว เราเอาซื้ออ่า อย่างก็ นั่นนะพี่น้องเอ้ยซื้อจามเนาะ แต่ว่าสิซื้อจามมากับข้าวเด้อข้าวน้องปูปลามีอยู่หรือบ่
โดยมีเหมือนกัน
เออ ซื้อจามมาตำกับหุ่งมักทั่ว เต้นเต้นเต้น
ทำไมหู
ตำมักทั่วตำมักทั่วให้น้องปูปลาตำไปกินพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ผู้ทั้งพุ่นก็เป็นนะเนาะ
ไม่พูดหรอเป็นหรอ
เอ
ไปชิมชองหมาก
อ เอ้ยพี่น้องเอ้ย ผักหอมแล้วก็เต็มอยู่พี่น้องเอ้ย ไอ้เพนนี่เรารู้ได้พี่น้องเอ้ยไอ้เพน
เนาะ
เราแปลงไหนบุเห็นเราขี่ถีบย่อยๆไป
ไปเถอะบ่จัก ขี่ไปแป๊บเดียว เอาเดียวนะจะเอาไปชื่อกาแฟบ่จ๊ะ
อืมยังไม่ได้กินกาแฟบ่
เออ
เออ พากันกินยับยั้งเห็นไม่ถูกนี่
กินมี่
กินมี อืม เบิ่งเฮือนเบิ่งซานเพิ่นพี่น้องเอ้ย มันแดดๆยังเฮ็ดหยังบ่ได้ดอกช่วงนี้ ห่มพุ่นแหละ ไปอยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่งแหละผักหญ้าเราเกิดบ่ล่ะ ทางพุ่นก็เต็มอยู่ ผักหอมผักหอมใส่ปุ๋ยแล้วบ่ผักหอม
โอ้บ่บ่ ใส่ปุ๋ยบ่ได้มันใส่
ผักหอมน้ำมันใส่เนาะ มะฮุ่งจังได๋ก็มะฮุ่งเป็นมากเลย ปลูกแล้วเด้
โมโหจนหัวโหลน แดดคืออะไร
ปลาตูนบ่ แม่นบ่ ปลาตูนบ่ คือเสียงว่าปลาตูนเนาะ บ่แม่นเนาะ
โอ้จ้ะ
เพิ่นจะคู่
ไปซอยด้วยเลย เป็นหอยอันนี้
ถ่าแต่หึงนี่แหละพี่น้องเอ้ย มาถ่าปลาตูน
มากับประตูนบอก
โดย มานำกันเพิ่นให้มาถ่าอยู่ที่ ไอ้เพนบ่อยู่เนาะพี่น้อง ที่นี่เห็นแล้วอันวันอาทิตย์ย่อยๆมาอยู่พี่น้องเอ้ย เอิ้นถามอยู่จะได้ไปไส
ตอนนี้ไปปุ่นจ้ะยังบ่มาอยู่น่าจะออกไปซื้อกาแฟ
ฮะ
บ่แม่นนะ
บ่แม่นบ่
เขาไปทางไหนล่ะ ไปซื้อกระลัง แม่นบ่ขึ้นแล้ววะไปซื้อกาแฟเด้อเออ แม่นแล้วบ่มาเถิดเขา
เอาเอาพี่น้องเอ้ย เออ เราเบิกพักเราก่อนเนาะ ปอ กองถึงนะบ่ดิ เออ นี่เด้ยังไงเนาะ มานี่ เผา ขายได้อีกพันน้องปูปลา สี่แสน โอ้ ธรรมดาแล้วสาเนาะ นี่ พี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้ย เริ่มกองขึ้นมาอีกป่ะนะ ฮ้อนได้พี่น้องเอ้ยเนาะฮ้อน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  นี่ได้เครื่องปลูกเครื่องพังแล้วหมกม่วง โอ้หญ่า น้องปูปลาบ่ลกออกน้ำบ่
หาบ่
อืม มันมีเครือเกี่ยวมันนั่นไงนี่ ไผซื้อกงม่วงมาให้ตอนนั้น
เหมืองบ่แม่หลา
อันนี้นะ
โดย
เออ บ่ได้เฮิงได้ปูปลาอีกจักหน่อยเป็นอีกจักปีเจ้าก็ได้กินได้นี่
โดย
ปีหน้าจะ
โคตรคือมืดแต่บ่ได้ตกเลย
พอ เพราะว่าเพิ่นต่อหนองงามันซื่อ ต่อต่อหนองงามา เจ้าว่าดกคู่มือบ่
ฮะ ทำไมโคตรคือมืดแต่บ่ได้ตก
อ๋อฮดคู่มือบ่
<laughs>
นึกว่าลกคู่มือนะ
ดูคือมืดบ่ได้แล้วนะ
เออ เอา พอละ
ไปหกเอาเนาะ หากเอาหมอมานำพอให้
บ่ออกหรอก
จะลุงเขาแหละ
พี่หน้าก็ได้กินได้นี่บ่ได้เหิงได้ปูปลาเพราะว่ามันเป็น
โดย
กกม่วงเฮาตอนเด้
โดย
น้องปูปลามาอยู่นี่ได้ประมาณจักเดือนนะเนาะพี่น้องเนาะ
สามเดือน
สามแล้วบ่ล่ะ
โดย
เออเก้าสิบมื้อเด้อพี่น้องเอ้ย
เราชิสิขาบอก
บ่ได้ฟันหยังบ่
บอก
โอ้ย บ่สิถามเรื่องเลขนี่ก็ได้
เขาบ่เคยพาไปจ้าที่ไหนเลย ไปของใคร
บ่สิถามเรื่องเลขนี่ก็บ่ได้
ว่าจะพานี่คือเปล่า
ฟ้าเบี้ยบักเขือเนาะพี่น้องเอ้ย เราหดทุกมื้อทุกมื้อ อันนี้ก็เป็นไม้สังไฟ ปลูกไว้ อ่า หน่อไม้ยังนี่ เลี้ยงน้องบ่นี่
เลี้ยงน้อง
เห็นบ่
โดย ของใช่ไหม
ปลูกแล้ว โอ้
เดี๋ยวว่าไปได้
บ่มีหมากกระแตบกินเมี่ยงเนาะ
เออ
บ่มีหมากถั่วแห่กินเมี่ยงกินส้มพี่น้องเอ้ย
ยังไงบอก
บ่มี
กำลังหวานกะเสียวเอียมาคอไปเลย
ก็ได้ ขอเวียนบ่
ข้างนอก กาด
ประกาศกะ ขยำขยี้กันอยู่ ป้าบักหอมนี่กำลังเป็นตะกิน เออกำลัง
มาจันได้ปลูกกะเพรา
อันนี้เด้
โดย
เออ
โมมาจันหวานเอง
เฉพาะทางเตี้ยคือประจันเนี่ย <laughs> บูดีแล้วกันพี่น้องกันเนาะ
มือดีอะไรท่านก็ดีกว่า
เออ
มานกไปขายเด็กเงินไรเกิดเป็น
เอาแม่ เราไปขายไปอยู่ตลาดนี่ เออ มามามาเบิ่งนี่เบิ่งเฮือนซ่านเพิ่นก่อนจะเล็กหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เออยายเพ็ญไปใส่ก่อเนาะยายเพ็ญนี่เนาะคือบ่เห็นเนาะ อยู่แต่น้องๆเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วขี่รถถีบใหญ่ๆๆๆ อันเฮือนน่ะเพิ่นมาอยู่แต่หึงแล้วบ่น้องล่ะ
เพื่อนบอก
เออ
แล้วเขามาอยู่แต่เดือนหนึ่งเพิ่นก็มาอยู่
อันนั้นแหละ
โดย
เออ มาทำอิฐบ่มีคนเนาะผู้ว่า
โดยเงียบยังมีคนแล้ว
บัดนี้บัด คักบัดนี้แปลนเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้จังได๋เพิ่นก็บุกเบิกไว้แถวนี้นะ
เพิ่ม โดย
แล้วก็แปลนเบิดแหละ
มาเพิ่มได้เดียบจนฮะ
ฮะ
เห็นอยู่บ่ ลุงลูกแบกกันขึ้นแม่เขาเดินผัดกำลังสีร่มผัดอันนี้ฮักก่อน
เออ อืม
มาเหยียบขึ้น
รับน้ำหนักเราบ่ได้เนาะ
โดย
รับน้ำหนักโพดพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาละบ่าวบ่ได้มีหยังมาฝากเลยนอกจากหมกหมู
โดยเป็นยัง
เป็นหยังเนาะ แต่หมกหมูพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ละบ่าวก็ ซอดคือกัน เลี้ยงน้องอยู่
โดย
น้องหาสิเกิดใช้เงินหลายช่วงนี้เนาะ
น้องจักแฟนพัดจักเขาจักยังอย่าง
แม่นแหละ จักเป็นเพิดประจักนมนะ
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ ช่วงนี้ก็งานกรรมเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะทางอ่าลูกบ่าวยาวก็ อ่าเราก็ต้องไปซื้อในอยู่ในกินมาให้ญาติพี่น้องผู้เพิ่นมางานนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เออ งานกรรมพี่น้องเอ้ย อ่าจักชอบไอ้อัน
รวมหมดบ่เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบสอบ
ตัวละสี่ตัวละสามสิบตัวละสี่สิบ
มงกบกลับมาเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
อืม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  จักสิสุกบ่สุกแน่เนาะจะเปาะจะป่าอยู่พุ่นเฮาบ่สุกเด้อพี่น้องเอ้ย
โดย
น้องปูปลาป่าเดี๋ยวเดี๋ยวบ่เป็นหยัง
ได้
โอเค
จะบาสิกินน้ำบ่
บ่ อิ่มเลย
มันก็เนี่ย
ยันบ่ทรงแท้เบี้ยวแท้
โอ้
มันเป็นเบี้ยวแบบนึงเนาะ
โดย ปาดมาหลังกินดีกว่า
ฮะ
จะปาดมาหลังกินอยู่ในผมไม่ได้เย็นเลย
เอาไหม
ไปดีกว่า
กินได้บ่มากินนำกัน ให้น้องเป็นปากตัวพี่น้องเอ้ยอยากว่าซั่น ย่านแต่บ่สุกก่อนแน่อะไร
บ่ยาวเห็นเคยเห็นผ้างามแบบนี้บ่ เกี่ยวเจอ
เอามันเป็นหยังคือวีก
อีแม่ไปพันพื้นบักใหญ่ๆ
โอ้ พอแล้วเนาะ
โอ้ย
มา
กระบ่าวว่าสิเอง เองเฮา
เจ้าเฮ็ดก็ได้อะ
โดยบ่ยาก
พุ่นออกก่อนนี่
แดงให้แม่เนาะ
น้าลงมาซะนะ
ไปเป็นสีชมพูถึงกายโลด
หมกโม
หือ
ผมบอก สุกเยอะ อันเก่า
อย่ามาทำเบิ่งเด้อ
ปาดแล้วนะ
แดงอยู่ได้
อะแดงอยู่เราก็เนาะ
เอาเห็นแต่ทางหัวดิ
จักว่านั่นก็แดงอยู่จักบ่
เห็นแต่ทางนอกบ่เบิ่งทางใน
เออ
เป็นไงค่ะบ่าวไหม
พอแต่อยากบูลลี่แล้ว
โดย เห็นว่าเราเป็นแต่บักโมเอาเป็น
นี่ดีเนาะ แต่หมักหมูเหี่ยวนะว่าพูด ไอ้พวกนี้
เออ เป็นอะไรบ่ยัง
ใช่บ่ อืม
เดี๋ยวสภาพเขาปาดบักโมในตอนนี้ เฮ้อ
อืม
มวย โอ้ยเนาะ เราเห็นเฮ้อเฮ้อ
อืม
สะอ้อนดิ เดี๋ยวมาปาด ไปใช้
อันฮอบพาหมากแรกแซ่บเนาะ
โดย
อยู่พุ่นน่ะ
โดยอ่ะเห็นบ่ยาเป็นพิเศษเลยหมากนี่
อืม
บ่ยาเป็นหยังบ่หวานบ่
อิ่ม
อิ่ม
เอามาปาดไว้ก็ได้กินไปบ่
เดี๋ยวได้ปาดให้แม่พ่อ เรามาก็กิน
อืม
แต่ว่าแดงคือกันบ่จักสุดเลยค่ะ บ่ได้พิสูจน์ไป กินไหมล่ะ
อืม
บ่ยากินค่ะ
อืม อืม
หวานอยู่
หวานอยู่เนาะ
อืม โอ้ เป็นตาย้าน
อ่าเด้อ พร้อม <laughs> งูเหี่ยว อืม
มันจะแบบนี้ หวานอยู่เลย
ทานอยู่เขากินอยู่
เลย
โอ้ยเป็นเนี่ยบ่มาเลยเนาะ
บางทีเราก็จอดรถเยอะเราก็เสียกับหมูกับปู
อืม นั่นแหละประเด็นนะ
ไปเรียนงานชมตั้มบ่จัก
คุณบ่อยู่นอกคุณบ่
เลย อืม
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 มาอยากกินแจ่วกินแจ่วกินได้อิ่มแล้ว มากระโดดแหละ มันอยากจะเอากินเลยแบบ ป้า ค่ะ
แซ่บเนาะ
ค่ะ อืม
อืม
กูเบิ่งกลืนน้ำลายน้ำหมดยาวเลย อืม
แซ่บๆจางๆอ่านปันได อันนี้นะ บ่แซ่บ
แรกก็กินนะ
แซ่บกินตัว
เพื่อน้ำใจอย่าไปกิน
อืม เต็มใจแล้วชื่อมา
อุตส่าห์ซื้อมาให้ตั้งใจเพราะ
อืม ตั้งใจชื่อมาให้
ตอบเอาบ่กินนะ อืมค่ะ
ป้าเจ้าแดดเนาะมื้อนี้
เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนอากาศดูมื้อ อืม
กองฟืนช่วงนี้ก็บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ
กล้องในกล้องกลางคืน
กลางคืนกับตอนเว้นเนาะ
เราเฮ็ดจุดสิบโมงกลางคืน
เอ้ยกับตอนเช้าเอาป้าจะให้เฮ็ดฮอดสิบโมงบ่
โดยแล้วแต่หกโมง
กินกาแฟหลาย
พอสิบโมงกินกาแฟสามห่อ
กินกาแฟ <laughs> กินกาแฟเนาะบ่รับบ่ไอ้เพิ่นนะ <coughs> สร้างว่า
แม่ปลุกเราสองโมงกลางคืน
เจ้าก็กินบ่จ้ะ
เด้อ รอเขานอนอยู่เนาะเขากำลังนอนเปิดพัดลมเย็นค่ะมาปลุก
อ่ะ
ปูป้าปูป้าตื่นแล้วว่ะแจ้งแล้ว
อ่ะ
เบิ่งโมงช่องโมงกลางคืนช่องโมงกับหนึ่งนาที
เทเพิ่นนอนบ่รับติ
รอ
กินกาแฟได้เป็นนั่นแหละเนาะ อ๋อบ่ตูนยังบ่มาอยู่พี่น้องเนาะ
มาตูนเอายังมา
ฮะ
เอายังมา
รู้จักกันนี่แหละ มานำกันเนาะ
บ่เห็นบ่ตูนเขียวจักเถื่อ
เอ้าบ่เคยเห็นบ่
บ่ เห็นเรามานำบ่เตียง
แม่นเพิ่นมักมาบ่เตียง
ว้าว กิน
<coughs>
กินดูเหี่ยว
หึ
กินเออมันช่วงรู้ มันอ่อนจริง
แซ่บบ่ เอามีแต่ว่าโอเคซะละ เราว่าไปป้ากันเด้อซะเด้อ
ๆโอ้ย
เนาะ เออเราว่าบ่มีเงินช่วงนี้ซื้อหมกม่วงมาฝากหมากหนึง มื้อหน้าสิซื้อจามมากินกับตำบักถั่วน้ำปูปลาก็ได้เนาะพี่น้องเอ้ย
บ่มีเงินกับน้ำน้ำใจก็พอ
เออ เอาโอเคใช่ล่ะเนาะขอบมุกขอบใจหลายๆเนาะ ที่กินหมกหมูเหี่ยวแล้วว่าว
โดย
หมูก็ได้หมูเหี่ยวพี่น้องเอ้ย เอาไปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีก็เด้อน้องอีหล่าบ่าเนาะโดนโดยไปพี่น้องเอ้ยรถบ่ยาวก็จอดได้พุ่นน่ะเพื่อนชานน้องอ่า
สบายสบาย
ส้มโอพี่น้องเอ้ย โอ้ยโอ้ย บล็อกนี่จักก้อนนี่ปูปลา จักบ่
บ่พันไป
พันปลาย พันหนึ่ง น้องปูปลานี่ฮู้จักเบิดเลยพี่น้องอันนี้เครื่องเครื่องเครื่องซานบัตรอะไรอะไรจักเบิดเนาะถามจักวัดทูเบิด พี่น้องเอ้ยเอาโอเคแล้วพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้วันนี้จะได้ขอจบคลิปปิดคลิปลงก่อนมาเลยเนาะต้องขอขอบบุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดคู่สู่สู่คนพ่อแม่พี่น้องเนาะพบพ้อกับปัญญาในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ทางเอเพนบอยู่ไปก่อนพี่น้องเลยเนาะพบกัน อ่าในคลิปหน้าได้พี่น้องเด้อลาพี่น้องเพียงสนิสบายดีพ่อแม่พี่น้อง